เอาดีดีจ้าไหมดีจ้า
ดีจ้า
เออดีจ้าว่าสัน
ดีครับ
เออดีโอ้ยดีจ้าจะเป็นผู้หญิงนะน้อง
ดีจ้า
เก็บบักเขียบพี่น้อง เบิ่งกันใจผู้เอาบายบายท่านผู้ชมก่อนหนูละสวัสดีก่อนมึงงาบ้างลงก่อน บ้างบ้างละวัดสวัสดีท่านผู้ชมเด้อสวัสดีจ้าก่อน
ดีจ้า
นานสวัสดีจ้า <laughs> คลิปนี้ว่าเอาไม่ท่านผู้ชมเบิ่งสิมาเบิ่งเอาไปบวมเฮา พัว เอาบายบายท่านผู้ชมก่อนหนูละสวัสดีก่อนมึงงาบ้างลงก่อน บ้างบ้างละวัดสวัสดีท่านผู้ชมเด้อสวัสดีจ้าก่อน
ดีจ้า
นานสวัสดีจ้า <laughs> คลิปนี้นี่สิสุกลงในล้นบุเลยเบี้ยมแล้วเบี้ยมแล้ว อาพี่นี่นึงจัดพี่บันพี่หม้อนึงอยู่ท้องพี่ พี่จากหม้อนึงเห็นหม้อจัด เดี๋ยวกัน จักหน่วยหลายหน่วยเดียวค่ะ อ่าได้สองลูกแล้ว เอาไว้บ่ได้ เอาบายบายท่านผู้ชมก่อนหนูละสวัสดีก่อนมึงงาบ้างลงก่อน บ้างบ้างละวัดสวัสดีท่านผู้ชมเด้อสวัสดีจ้าก่อน
ดีจ้า
นานสวัสดีจ้า <laughs> คลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ม่วงๆกระดกคือกัน ปุ่นเป็นปุ่นเป็นงนอยู่จ้าปุ่น แม่นสิเลยดอกบ่สามนาทีโอ้เรียบร้อยเอาสักกะตะกร้าได้ลาบันเออบ่มสุกกินก่อน มากินกับวันไอเด้อจ้าเด้อตัว
กินเออ
กินกับวันไอเด้อบันมาพี่ลูกลามา อืมอ๋อ ได้บ่เบิ่งงามหมุนให้เบิ่งลาเบิ่ง
ไม่
เอาใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพอ เบิ่งเบิ่งบักม่วงยายต่อกระดูกดกพี่น้องพอมาเนี่ย จักหน่วยหลายหน่วยเด้อค่ะ อ่าได้สองลูกแล้ว เอาไว้บ่ได้ เออ เก็บเก็บหมักเขียบสุกของตัวลูกละเอาหมักเขียบไปบ่มกันเด้อจ้าตัว
ดีจ้า
เขียบไปบ่มกันเด้อจ้าเด้อจ้า
เออเอาอีก
เอ๊ะนะ เออเอาอีกเอาอีกมาหมอบเขามา
เอาอีกเอาอีก
หมอบเขาเอาดีดีจ้าไหมดีจ้า
ดีจ้า
เออดีจ้าว่าสัน
ดีครับ
เออดีโอ้ยดีจ้าจะเป็นผู้หญิงนะน้อง
ดีจ้า
เก็บบักเขียบพี่น้อง เบิ่งกันใจผู้ ว่าเอาไม่ทำผู้ส้มเบิ่งสิมาเบิ่งเอาไปบวมเฮา พัว เออ เก็บเก็บหมักเขียบสุกของตัวลูกละเอาหมักเขียบไปบวมกันเด้อจ้าตัว
ดีจ้า
เขียบไปบวมกันเด้อจ้าเด้อจ้า
เออ
เออบ่มสุกกินก่อน มากินกับวันไอเด้อจ้าเด้อตัว
กินเออ
กินกับวันไอเด้อบ้านมาพี่ลูกลามา จักหน่วยหลายหน่วยเด้อค่ะ อ่าได้สองลูกแล้ว เอาไว้บ่ได้ อ่ะ บอกมาบายบายเหรอเพิ่น เอ๊ะนะ
เอาอีก
เออเอาอีกเอาอีกมาหมอบเขามา
เอาอีกเอาอีก
หมอบเขา อ่ะ ว่าบายบายเหรอเพิ่น นี่สิสุกลงในล้นบุเลยเบี้ยมแล้วเบี้ยมแล้ว อาพี่นี่นึงจัดพี่บันอยู่หม้อนึงอยู่ท้องพี่ พี่จากหม้อนึงเห็นหม้อจัด เดี๋ยวฉันไปก็รอกระแตกินผลอีกหม้อนึงอยู่ที่แม่นมาเลย
แก
สองเออกระแตกิน
กิน
เอาไว้บ่ได้กระแตก็จะกินหมด อุ้ยนี่สิสุกลงในล้นบุเลยเบี้ยมแล้วเบี้ยมแล้ว อาพี่นี่นึงจัดพี่บันอยู่หม้อนึงอยู่ท้องพี่ พี่จากหม้อนึงเห็นหม้อจัด เดี๋ยวฉันผู้ชมก่อน เอาหนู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 อายเอามาพี่ลูกละ ถือมาข้างพี่มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งลำเออนั่งลงนั่งลงบัดปุ่น ร้านข่อยนั่งเฝ้าเลยพี่น้องหมุนเอาลูกลาหมุนหมุน กิ่งบ่พี่น้องอ่ะ บูม เออ ไม่ดีทั้งเด้อลูกละหักออกก่อน เออเออบ่มสุกกินก่อน มากินกับวันไอเด้อจ้าเด้อตัว
กินเออ
กินกับวันไอเด้อบ้าน ถ้าพี่ลูกลามา ไปก็รอกระแตกินผลอีกม้วนหนึ่งอยู่ที่แม่นมาเลย
แก
สอง
กิน
เออกระแตกิน เอาไว้บ่ได้กระแตก็จะกินหมด อุ้ยเอาดีดีจ้าไหมดีจ้า
อีจ้า
เออดีจ้าว่าสัน
ขี้ครับ
เออดีโอ้ยดีจ้าจะเป็นผู้หญิงนั่งลงนั่ง
อีจ้า
เก็บบักเขียบพี่น้อง เบิ่งกันใจให้เพื่อนให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ม่วงๆกระดกคือกัน ปุ่นเป็นปุ่นเป็นงนอยู่จ้าปุ่น แม่นสิเลยดอกบ่สามนาทีโอ้เรียบร้อยเอาสักกะตะกร้าได้ลาบ้านไปก็รอกระแตกินผลอีกม้วนหนึงอยู่ที่แม่นมาเลย
แก
สอง
กิน
เออกระแตกิน เอาไว้บ่ได้กระแตก็จะกินหมด หมุนเอาลูกลาหมุนหมุน กิ่งบ่พี่น้องอ่ะ บูม เออ ไม่ดีทั้งเด้อลูกละหักออกก่อน เออเออ เก็บเก็บหมากเขียบสุกของตัวลูกละเอาหมากเขียบไปบ่มกันเด้อจ้าตัว
อีจ้า
เขียบไปบ่มกันเด้อจ้าเด้อจ้า
เออ
หมุนเอาลูกลาหมุนหมุน กิ่งบ่พี่น้องอ่ะ บูม เออ ไม่ดีทั้งเด้อลูกละหักออกก่อน เออ จักหน่วยหลายหน่วยเด้อ อ่าได้สองลูกแล้ว เอาไว้บ่ได้ เอาบายบายท่านผู้ชมก่อนลูกละสวัสดีก่อนมองงาบ้างลงก่อน บ้างบ้างละวัดสวัสดีท่านผู้ชมเด้อสวัสดีจ้าก่อน
อีจ้า
นานสวัสดีจ้า <laughs> คลิปนี้เออบ่มสุกกินก่อน มากินกับวันไอเด้อจ้าเด้อตัว
กินเออ
กินกับวันไอเด้อบ้าน ถ้าพี่ลูกลามา เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งพี่หนูมานั่งข้างพี่ หนูมานั่งข้างพี่เสียวด้วยบางไงนี่บ้านเอออู้ เก่งจังเลยเออบิดเอาเออเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งพี่หนูมานั่งข้างพี่ หนูมานั่งข้างพี่เสียวด้วยบางไงนี่บ้านเอออู้ เก่งจังเลยเออบิดเอาเออผู้ชมก่อน เอาหนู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 อายเอามาพี่ลูกละ ถือมาข้างพี่มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำเออนั่งลงนั่งลงบัดบุญ ร้านข่อยนั่งเฝ้าเลยพี่น้องผู้ชมก่อน เอาหนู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 อายเอามาพี่ลูกละ ถือมาข้างพี่มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำเออนั่งลงนั่งลงบัดบุญ ร้านข่อยนั่งเฝ้าเลยพี่น้องอีมีตำนี้ได้แก่เด้อพาหลานไปบ่มอันอันอันเกาะ บางอันเกาะบักเขียบ เปิดบ๊ายบายเนี่ยละบ๊ายบาย
บาย
จุ๊บจุ๊บ
นะ
จุ๊บจุ๊บ เจ็ดหน่วยหลายหน่วยเดียว อ่าได้สองลูกแล้ว เอาไว้บ่ได้ผู้ชมก่อน เอาหนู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 อายเอามาพี่ลูกละ ถือมาข้างพี่มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำเออนั่งลงนั่งลงบัดบุญ ร้านข่อยนั่งเฝ้าเลยพี่น้อง โอ้นี่นี่นี่เอามืออื่นเอาหน่อยนี่เนาะ
เขียบ
เออมาเอาพี่มามา พาท่านผู้ชมมาพี่ พี่จับมาพี่
เอา
พ่อเอาไม่ท่านผู้ชมเบิ่งสิมาเบิ่งเอาไปบวมเฮา พัว จุ๊บจุ๊บพร้อม
บาย
จุ๊บจุ๊บ เออ เจ็ดหน่วยหลายหน่วยเดียว อ่าได้สองลูกแล้ว เอาไว้บ่ได้
เขียบ
เออเขียบสุกพี่พี่ม้วนหนึ่งโอ้ยพี่พี่พี่
เขียบ
อ่ะดูละถือเอาก่อนถือเอาก่อนให้น้องมันไอถือ เอาอีกก้อนพี่น้องพี่ ผู้ชมก่อน เอาหนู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 อายเอามาพี่ลูกละ ถือมาข้างพี่มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำเออนั่งลงนั่งลงบัดบุญ ร้านข่อยนั่งเฝ้าเลยพี่น้อง พ่อเอาไม่ท่านผู้ชมเบิ่งสิมาเบิ่งเอาไปบวมเฮา พัว ตีมาเลยเด้อพี่น้อง หมุนดีๆเลยฮักเอาดูไหลมาหมุนเอาไปเขียบ บักเขียบหรือหมักหน่อยนะโอ้ยดกขึ้นเด้พี่น้องเอ้ย เนี่ย อ่ะ บอกเขาบายบายเหรอเพิ่น อีมีตำนี้ได้แก่เด้อพาหลานไปบ่มอันอันอันเกาะ บางอันเกาะบักเขียบ เปิดบายบายเนี่ยละบายบาย
บาย
จุ๊บจุ๊บ
นะ
จุ๊บจุ๊บอีมีตำนี้ได้แก่เด้อพาหลานไปบ่มอันอันอันเกาะ บางอันเกาะบักเขียบ เปิดบายบายเนี่ยละบายบาย
บาย
จุ๊บจุ๊บ
นะ
จุ๊บจุ๊บอ่ะบายบายท่านผู้ชมก่อนหนูละสวัสดีก่อนมึงงาบ้างมึงก่อน บ้างบ้างละวัดสวัสดีท่านผู้ชมเด้อสวัสดีจ้าก่อน
จีจ้า
นานสวัสดีจ้า <laughs> คลิปนี้มาท่านผู้ชมเบิ่งพี่หนูมานั่งข้างพี่ หนูมานั่งข้างพี่เสียวด้วยบางไงนี่บ้านเอออู้ เก่งจังเลยเออบิดเอาเออเบะมา
เอาอีก
เออเอาอีกเอาอีกมาหมอบเขามา
เอาอีกเอาอีก
หมอบหมุนเอาลูกลาหมุนหมุน เก่งบ่พี่น้องอ่ะ บูม เออ ไม่ดีทั้งเด้อลูกละหักออกกัน เออ อ่ะ บอกเขาบายบายเหรอเพิ่น เอาดีดีจ้าไหมดีจ้า
ดีจ้า
เออดีจ้าว่าสัน
ขี้ครับ
เออดีโอ้ยดีจ้าจะเป็นผู้หญิงนั่งลง
ดีจ้า
เก็บบักเขียบพี่น้อง เบิ่งกระจาย มันตาตีหมดแล้วยายเต้าก็สิเก็บบ่มกันได้จ้าเด้อ อ่ะนั่งลงกันเลยลูกหลานนั่งลงกันเอออ่ะ เก็บท่านผู้ชมโอ้ยตาเออบ่มสุกกินก่อน มากินกับวันไอเด้อจ้าเด้อตัว
กินเออ
กินกับวันไอเด้อบ้าน เอาพี่ลูกหลานมา ว่าเอาไม่ท่านผู้ชมเบิ่งสิมาเบิ่งเอาไปบ่มเฮา พัว อืมอ่ะ ได้บ่เบิ่งงามหมุนให้เบิ่งลาเบิ่ง
ไม่
เอาใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพ่อ เบิ่งเบิ่งบักม่วงยายต่อกระดูกดกพี่น้องพ่อมาเนี่ยได้บักหลายนึงจ้าโอ้จักหน่อยได้เจ็ดได้ ได้แปดหน่วยจ้าไม่กินหน่วยหรือแปดหน่วย เจ็ดหกหกได้เจ็ดหน่วยจ้า อืมอ่ะ ได้บ่เบิ่งงามหมุนให้เบิ่งลาเบิ่ง
ไม่
เอาใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพ่อ เบิ่งเบิ่งบักม่วงยายต่อกระดูกดกพี่น้องพ่อมาเนี่ยจุ๊บจุ๊บพร้อม